มาชมท่ากินแต่ละคนครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งครับ แต่ละคน
อืมอืม ตอนยังไงเอา
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้องเอ้ย
อืม คนโสดครับ อืมกินเมียงยังก่อน อืม
เมียงปลาซิว
เอ้ย
ปลาเผาบอกกล้วยกล้วยปลาว่าไป
ใหญ่ โอ้ยมักมองเลี้ยมือนี่แหละ อืม กินได้บ่ตาย
หน่อยใช่ปะ
หน่อยเท่าครับ
บ่ต้องจับบอย
โอ้ยมีการป้อนให้กันอีก มีการป้อนให้กันอีก น้ำไม่ต้อง นี่คือปลาซิวด้วยครับเพิ่นเอา เอ้ยปลาซิวรีบๆเลย
กินดูเก่าแล้ววะ
แหละ อืม